วันนี้เราจะมาทำหน่อยัดไส้กันค่ะ รากผักชี กระเทียม เกลือ1ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสรสดี แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะตำโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเครื่องที่โขลกละเอียดแล้วมา ผสมกับหมูสับนะคะ หมูสับสีจะไม่ค่อยสดนะคะ เพราะว่าเราแช่แข็งไว้นะคะ
เรา
จะใช้ ส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันนะคะกรีดหน่อให้เป็นเส้นๆนะคะ หน่อนี้ เราใช้หน่อกระป๋องนะคะ พอดีมันไม่มี หน่อสดเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราใช้หน่อสดนี้จะดีมากๆเลยค่ะ กรีดหน่อเสร็จแล้วเราก็จะไปผสมแป้งกันค่ะ แป้งนี้เราใช้แป้งสาลีธรรมดานะคะ ที่ใช้ทำขนมนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปทีละนิดนะคะ อย่าให้ จางเกินนะคะ เราจะผสมแบบเข้มข้นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าอยากให้แป้งเนี่ยติดกับของที่เราจะนำไปชุบทอดนะคะ เราก็จะเติมไข่ไก่ลงไปค่ะ1ฟองนะคะ หลังจากนั้นก็ตีไข่ให้เข้ากับแป้งได้ดีเลยนะคะ ให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เมื่อผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำหน่อไม้นะคะ ยัดไส้กันค่ะ เราจะปั้นหมูสับที่เราหมักไว้นะคะ เป็น ก้อนๆนี้นะคะ แล้วก็เอายัดลงไปตรงกลางหน่อที่เรากรีดเป็นเส้นๆเลยนะคะ แล้วก็บีบๆนิดนึงนะคะ ให้มันแน่นนะคะ แล้วก็จัดรูปให้สวยงามนะคะ นี่ จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำหน่อที่เรายัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงไปชุบแป้งกันเลยค่ะ ชุบให้ ทั่วๆเลยนะคะ นี่ขั้นตอนนี้คือแป้งที่เราผสมกับไข่มันจะติดกับหน่อได้ดีเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้หน่อชุบแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้ง กระทะเติมน้ำมัน เปิดไฟให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำ หน่อลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้เหลืองเข้มเลยน้ำตาลเข้มเลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างร้อนนะคะ ค่อยๆทอดไปพลิกกลับไปกลับมาเพื่อให้หมูสับข้างในมันสุกนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ของดาวก็จะทอดสีประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะทอดสีเข้มกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูสับข้างในมันจะไม่สุกนะคะ ถ้าใครทำก้อนใหญ่นะคะ สุกแล้วก็ตักออกนะคะ เดี๋ยวดาวจะมาตัดให้ดูนะคะทุกคน นี่ เรามาตัดดูข้างในกันค่ะ อุ้ย นี่ สวยงาม สวยงาม หอมรากผักชีพริกไทยนะคะ กลิ่นกระเทียมก็คลุ้งค่ะ <laughs> เป็นยังไงคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะยังไม่เคยกินนะคะ